สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Kaie Life Master นะคะ วันนี้นะคะก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงจากตัวเองนะคะ ผลลัพธ์ของความกลัวและก็ความกล้านะคะ ที่คุณจะได้เนี่ย มันแตกต่างกันเสมอนะคะดังนั้นการที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จนะ อันนี้ ไม่ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องประสบความสำเร็จโอ้โหมีเงินมีทองอะไรมากมายทุกเรื่องที่คุณทำนะถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ย คุณจะต้องทำอะไรคะ ออกมาจากความกลัว เพราะว่าถ้าคุณกลัวนะโดยเฉพาะ นะเดี๋ยวเกิดจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าสิ่งที่ได้จากการที่ครูบาอาจารย์นะท่าน ให้เราปฏิบัติเนี่ย เราได้อะไรบ้างนะ ไก่เข้ามาเนี่ย นะ ที่นี่ก็คือสถานปฏิบัติธรรม หลางตางตำบลพะโต๊ะอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะคะ วันนี้ก็อยู่มาได้โอ้เกือบจะสิบห้าวันแล้วนะเพราะว่า เออพอมา พอมาวันแรกนะก็จะพักผ่อนวันที่สองเนี่ย ครูบาอาจารย์บอกว่า อย่าปฏิบัติเข้ม ต้องให้แยกตัวออกไปจากที่อื่นนะจากผู้คน ซึ่งออกไปคนเดียวนะไก่ก็ไปกางเต็นท์อยู่ก็จะมีสถานที่อยู่ เอ่อประมาณห่างจาก ผู้คนประมาณสาม ห้า ห้าสิบเมตรนะคะ ห้าสิบเมตรเนี่ยโอ้มันก็มีมีความรู้สึกว่ากลัวนะไม่กล้าพออยู่ไปสามวันนะก็คือไม่ไม่นอนตอนกลางคืนนะเนื่องด้วยหนึ่งเออเราก็อยากปฏิบัติเข้มสองเรา ก็มีความกลัวอยู่บ้างนะซึ่งอันนี้ไม่ปฏิเสธนะคะ อยู่ไปสามคืนมันก็โอเคอะ คือเราอะคิดไปก่อนว่าโอ้เดี๋ยวจะมีผู้คนมา มาทำร้ายหรือจะเจอผีเจอวิญญาณเจองูเจออะไรเนี่ยสารพัดที่เราจะคิดนะ พอเราตัดสินใจแล้วบอกเฮ้ย ถ้า อยากจะประสบความสำเร็จใช่ไหมถ้าเรายังกลัวอยู่เนี่ยหนึ่งนะ เราจะไม่ได้อะไรคะไม่ได้เรียนรู้และก็ไม่ได้ประสบการณ์ และที่สำคัญจิตเราก็จะไม่ถูกยกระดับนะ นี่คือเคสแรก สามวันผ่านไป ต่อมานะฮะก็มีท้าทายอีกว่า โอ้อันนี้นะถ้าอยากจะให้ยกระดับจิตขึ้นมากกว่านี้ก็คือเราต้องไปนอนในป่า ห่างจากสถานปฏิบัติธรรมประมาณ สามร้อยเมตร ใกล้กับน้ำตกนะในตรงนั้นเนี่ยมันจะมีเออแต่ป่าแล้วก็มีพระไปสร้าง ไปสร้างศาลาเล็กๆอ่ะเล็กๆนะฮะเหมือนเพิงเนี่ยนะคะแล้วก็มีแคร่ ไก่ต้อง เอาเต็นท์นะเต็นท์ไปนอนตรงนั้น คนเดียวนะคะ นะย้ำนะคนเดียวแล้วก็เออตรงนั้นมันก็จะมืดเนาะ เราก็เอาเทียนสองเล่มไป แล้วก็ไปเตรียมมีจุดกองไฟอะไรด้วยเพราะว่าหนึ่ง เริ่มมาจากความกลัวอีกแล้วล่ะก็คือกลัวว่าจะมีผี กลัวว่าจะมีวิญญาณกลัวว่าจะมีสัตว์ร้ายกลัวผู้คนนี่แหละค่ะ ทุกครั้งที่เราจะทำอะไรใหม่ๆ ตัวเรานี่แหละก็จะคิดว่าเรากลัวแต่จริงๆแล้วผ่านไปคืนแรกนะ ไม่มีอะไรเลย แม้แต่เสียงอะไรที่ทำให้เราตกใจก็ไม่มีนะอาจจะเป็นเพราะว่าเราโชคดีเราก็เลยไม่ไม่ได้ที่จะ เอ่อเรียนรู้อะไรเพื่อจิตเราจะได้ ได้ทดสอบอะนะว่าเรามีความกลัวแค่ไหนแต่มันก็ผ่านมาด้วยด้วยดีนะคะ ซึ่ง แกไปอยู่วันเดียวเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาที่มันแคบ เดินจงกรมอะไรก็ไม่ได้ก็เลยย้ายกลับมานะนี่คือเหตุการณ์ที่สองนะที่โอ้โห มันท้าทาย และอันที่สามก็คือ ท่านเจ้าอาวาสนะคะก็ขอให้ช่วย เป็นพิธีกรซึ่งเราก็ไม่เคยเป็นมาก่อนโดยเฉพาะงานพิธีกรรมเนี่ยต่างๆเนี่ยที่โอ้มันจะต้องเข้าใจจะต้องพูดให้ เอ่อ เขาเรียกว่าคำศัพท์อะไรเนี่ยมันก็จะยากกว่างานที่แบบเป็นงานธรรมดาเพราะว่าเป็นงานพิธีกรรมนะบวงสรวงเพื่อที่จะสร้าง อุโบสถนะฮะ ไก่ก็เลย เมื่อเมื่อเราเรา ตั้งใจที่จะมา ทดสอบเรื่องของจิตของเราและก็ยกระดับของจิตวิญญาณของเราอะนะสิ่งที่ไก่ทำก็คือไก่จะต้อง ก้าวข้ามความกลัวให้ได้ นี่คือสามเหตุการณ์ที่ เรา ก้าวข้ามความกลัวและ มันก็เลยทำให้เราได้รับผลลัพธ์ในการที่ เราได้รับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเราได้ประสบการณ์และก็ที่สำคัญนะจิตของเราอะ ยกระดับขึ้นนะคะ ดังนั้น ตอนนี้นะไก่มายืนยันแล้วก็มานอนยันนะคะว่า ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ ความสำเร็จของเรานะคะ ไม่ต้องคิดว่า โอ้ฉันจะต้องมีเงินเยอะๆ มีบ้านหลังใหญ่ๆ มีทำโน่นทำนี่ มีธุรกิจ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ความสำเร็จของเรานะคะ มันแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ เราก็ถือว่ามันประสบความสำเร็จนะ พอประสบความสำเร็จเรื่องเล็กๆเล็กๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนี่ย เรื่องใหญ่ๆมันก็จะตามมา ดังนั้นนะ อย่าเสียเวลา ถ้าคุณจะทำอะไร ถ้าอยู่ภายใต้ความกลัวแล้วนะ แน่นอนคุณจะไม่ลงมือทำนะคะ เพราะว่ามันกลัวสารพัดกลัว กลัวโน่นกลัวนี่ อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อยากจะค้าขายหรือจะทำธุรกิจกลัวไปละ กลัวเจ๊ง กลัวไม่มีคนซื้อ กลัวสารพัด กลัวสุดท้ายไม่ทำอะไรเลย ชีวิตก็อยู่ที่เดิม แต่ถ้าคุณก้าวข้ามมัน อุ๊ย ไม่เป็นไรเนี่ย เรา เราได้เรียนรู้ใหม่ๆ เออ ลองดูสิว่ามันจะดีไหม คุณก็จะมีโอกาสนะ ได้เรียนรู้และได้ประสบการณ์ในสิ่งที่คุณยังไม่เคยทำ และที่สำคัญนะ มันจะยกระดับจิตและวิญญาณ แล้วก็ยกระดับสติปัญญาของคุณนะคะ ซึ่งตัวนี้ยืนยันได้เลยนะ อันนี้จากประสบการณ์ที่ที่ Kaie หันกลับเข้ามาเรื่องของจิตวิญญาณ แล้วก็ในการที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยนะ มีหลายๆท่าน หลายๆครูบาอาจารย์บอกว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เราสามารถที่จะยกระดับจิตวิญญาณแล้วอะ ทางโลกอะ มันก็จะเป็นเรื่องง่ายๆ นี่แหละค่ะ ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอก Kaie ไว้ว่า ถ้าเรากล้า เราก็จะมองเรื่องต่างๆที่เราจะทำน่ะ เป็นเรื่องง่ายๆ แล้วเราก็จะมีสติปัญญาในการที่จะเข้าไปทำแล้วก็บริหารจัดการมันได้นะ วันนี้นะคะ ถือว่าเป็น เอ่อ คลิปเด็ดอีกอันหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะประสบความสำเร็จ เมื่อไหร่ที่คุณยังกลัว คุณไม่สามารถที่จะก้าวข้ามความกลัวได้ คุณจะไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จนะ วันนี้นะคะ ยังอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมล้างตาง อำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพรนะ แล้วก็เดี๋ยวก็คงจะต้อง เอ่อ ย้ายออกไปแล้วสถานที่ปฏิบัติธรรมที่นี่ โอ้โห แบบ สุดยอดสวยงามนะแล้วก็มันเป็นธรรมชาติอยู่ภายใต้หุบเขาอะนะโอ้โชคดีมากเลยตอนเช้าก็จะเจอ หมอกนะฮะ ไม่เคยเจอที่ไหนมานานแล้วถือว่าโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้นะ อย่าลืมโปรแกรมจิตไก่จะโปรแกรมจิตว่า ชีวิตของฉันเบ่งบาน และมีความสุขนะ โลกธรรมไปด้วยกัน I love you นะ love you all รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ วันหลังจะเอาประสบการณ์ที่ได้มาเล่าสู่นะและสิ่งที่เคยเล่าเนี่ยมันเป็นการได้จากประสบการณ์จริงๆนะคะดังนั้น อย่าลืมนะดูช่องนี้ไว้นะคะ ถ้าเห็นว่าสิ่งที่ไก่แชร์มันเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ก็ช่วย แชร์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ